ท่านผู้ชมครับดูที่กระบี่หน่อยนะครับที่กระบี่เนี่ยมีเจ้าของโรงเผาถ่านก็ปีนลงไปขุดบ่อวางท่อก็ปีนลงไปด้วยตัวเองนะฮะ อยู่ๆขอบบ่อถล่มนะฮะแล้วดินเนี่ยทับร่าง ต้องขุดหากันอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ คือพอเจอก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่ดินนี่ที่ลงไปขุดเนี่ยลึกขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คนงานกำลังช่วยกันนำรถแบ็คโฮนะฮะขุดขยายขอบบ่อเพื่อค้นหาร่างนายประพันธ์ทองลอยอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของโรงงานเผาถ่านลงไปขุดบ่อแล้วถูกดินพังถล่มทับร่างอยู่ในบ่อนะฮะ เป็นโรงเผาถ่านในพื้นที่ตำบลคลองขนานนะครับ มีช่วงที่เจอร่างแล้วนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับใช้เวลาในการขุดค้นหากันอยู่เนี่ยนะฮะ ตอนที่ไปเจออยู่ที่ความลึกประมาณเจ็ดเมตรนะฮะหรือว่าตึกสองชั้นนะครับขุดกันอยู่ยี่สิบนาที นายประพันธ์ถูกดินทับอยู่นะฮะ ก็ต้องใช้ผูกเชือกเอานะฮะแล้วก็เอาแบ็คโฮเนี่ยดึงขึ้นมานะครับ นี่คือญาติพี่น้องแล้วก็ภรรยาแล้วครับ ร้องไห้กัน คนงานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตัวของนายประพันธ์นะครับ
ที่มันปั่นผือตอนนั้น
จะขุดบ่อน้ำเพิ่ม
ครับแกลง
เพื่อนำมาใช้ในโรงงานโดยช่วงที่ขุด
ไป
มีคนงานสองสามคนมาช่วยกัน
มันมันไม่ตรง
อ่า
ขุดไปได้ในระดับที่ต้องการ
เอา
แล้วก็ต้องยกท่อซีเมนต์ลงไปวางเป็นลูกแรก
ต่อมันอยู่ตรง
แต่ท่อเนี่ยวางไม่ได้ระดับ ผู้ตายเขาเลยลงไปในบ่อเพื่อปรับแต่งท่อให้ได้ระดับ
พังพัง
จังหวะนั้นนะฮะดินขอบบ่อด้านบนเนี่ยมันพังถล่มลงมานะฮะพังมาแบบลงไปทั้งก้อนนะครับทับร่างของนายประพันธ์ทันทีนะฮะ คนที่อยู่ข้างบนก็ตกใจนะครับรีบลงไปช่วยกันขุดดินเพื่อช่วยเหลือนำตัวออกมาแต่ขุดยังไงก็หาไม่เจอนะฮะ
ลึกลงไปกี่เมตรได้ตอนนั้นขุด
จนต้องแจ้งกู้ภัยนะครับแล้วเอานำรถแบ็คโฮเนี่ยมาช่วยกันขุดนะครับ จนกระทั่งเจอแต่ว่าพอมาเจอก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ครับแกลงเอา เอาก้อนหินลงไปแซงไว้ให้ให้ต่อมันอยู่ตรง
คือไปตั้งถออยู่แล้ว
ครับผมซึ่ง ดินข้างตอนนี้มัน
พัง
ถล่มลง
พังถล่มลงไปเลย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเพื่อนเราก็พยายามช่วยขุดอะไรกัน
ครับผมพยายามลงไปคุยแต่แบบไม่ไม่
แต่เอาไม่อยู่นะ ตั้งที่มันปั่นผือตอนนั้น
เบื้องต้นตำรวจสภ.คลองขนานนะครับจะเชิญคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไปสอบปากคำอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะฮะส่วนศพก็ส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลนะครับ จากนั้นจะมอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ